ผมก็ศึกษาตามตำราใช่ไหมครับตำราแม่ครัวหัวป่าครับ แล้วก็เริ่มศึกษาอาหารท้องถิ่น หาแกงที่เป็นแกงเพชรบุรีจริง ๆ อะไรเงี้ยครับ จริงๆแล้วเพชรบุรีมันก็จะมีแบบจังหวัดที่แบบว่ามีทะเลด้วยครับ แล้วก็มีภูเขาด้วยครับ เริ่มใช้ปลาท้องถิ่น เริ่มหาเนื้อที่เป็นเนื้อท้องถิ่นอะไรเงี้ยครับ มาใช้ในร้านนะครับ เราก็เริ่มรู้เมนูท้องถิ่น สวัสดีครับ ผมเชฟโยครับ กิจณรงค์ จันทร์ปลูกครับ เจ้าของร้านรัญจวนใจครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ ตอนเด็กๆอะครับ ผมจะอยู่สองบ้านนะครับ เสาร์อาทิตย์เราจะอยู่บ้านพ่อ อีกวันธรรมดาที่วันที่เราเรียนเราจะอยู่บ้านแม่ครับยายผมจะเป็นลาวโต้งหรือว่าไทยทรงดำอะครับเขาก็จะทำอาหารแบบอาหารไทยทรงดำพื้นบ้านอาหารแบบบ้านๆผัดเผ็ดผัดอะไรเงี้ยครับผมก็แบบเหมือนเรียนรู้แล้วก็ดูยายทำในครัวบ้านยาย ผมก็จะหยิบอันนู้นอันนี้ขึ้นมาทำแต่ว่ามันก็จะแบบเป็นกับข้าวบ้านๆนะครับพอเสาร์อาทิตย์พ่อเราก็ได้กินแบบอาหารแบบที่เป็นแบบอาหารแปลกๆพวกปูอัดวาซาบิอะไรเงี้ยครับเหมือนทำอาหารฝรั่งที่แบบพ่อไปกินมาเงี้ยครับเคยกินสเต็กครั้งแรกเลยก็คือกินจากพ่อครับพ่อทำให้กินมันจะเป็นสเต็กแบบเป็นน้ำซอสมะเขือเทศเคี่ยวกับหอมใหญ่ครับเป็นซอสเปรี้ยวๆหวานๆเนี่ยครับมันจะไม่เหมือนสเต็กสมัยนี้ครับเป็นหมูแล้วก็เอาไป อบครับใช้เตาอบที่แบบไม่ได้ย่างครับแล้วผมก็กินแล้วผมก็แบบไม่เคยกินเลยอาหารฝรั่งอะไรครับพ่อก็ทำอาหารยายก็ทำอาหารนะครับก็เลยแบบว่าเหมือนซึมซับการทำอาหารไปโดยปริยายครับเราก็เริ่มแบบฝึกทำช่วยบ้างอะไรเงี้ยเริ่มจำรส อาหารเริ่มวิเคราะห์อาหารว่ารสเนี้ยมันมาจากไหนก็เลยแบบเริ่มมีความชอบในการทำอาหารขึ้นมาตอนเด็กๆครับเพื่อนจะชอบดูการ์ตูนใช่ไหมครับตอนเช้าแต่ว่าผมจะชอบดูรายการอาหารนะครับจำไปทำตามครับแล้วเราก็เลยเริ่มรู้เรื่องว่าอะไรใส่ก่อนใส่หลังครับเริ่มเอาหมูมาหมักน้ำปลาและทอดแบบแห้งแบบกรอบแบบอะไรเงี้ยนะครับเริ่มหั่นบางหั่นแบบไม่บางแล้วก็แบบเริ่มใส่พริกไทยเริ่มอะไรเงี้ยพอตอนช่วงม.ปลายครับเราก็แบบเหมือนเกเรครับแล้วก็เราสูญเสียพ่อไปด้วยครับมันช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพอดีมันแบบช่วงม.ปลายกับมหาลัยครับเราก็แบบมีเพื่อนเขาเลือกคณะกันนะครับ ผมก็ไม่รู้เลยว่าจะเรียนอะไรกันเงี้ยด้วยสื่อด้วยเราเสพอะไรที่แบบว่าเป็นศิลปะเงี้ยครับเราก็เลยอยากเรียนคณะศิลปะในม.ศิลปากรนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยครับว่ามีคณะที่สอนอาหารทำอาหารโดยตรงครับแต่ว่ามันก็สอบไม่ติดด้วยเราไม่ตั้งใจเรียนเราก็เลยแบบเริ่มเที่ยวครับก็สำมะเลเทเมาครับซึ่งเราไม่ได้ขอตังค์พ่อแม่อะไรนะก็แบบว่าเหมือนเพื่อนเลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มแบบ เราต้องทำอะไรแล้ววะเราก็เลยแบบไปสมัครงานแต่ว่าด้วยเขาไม่ได้รับเด็กวัยรุ่นอะไรขนาดนั้นนะครับก็เลยกลับบ้านครับมา มาช่วยที่บ้านทำงานเลยครับ ก็ทำธุรกิจที่บ้านนะครับทำโรงงานน้ำดื่มครับน้ำเปล่านะครับก็ทำไปเรื่อยๆเราก็ใช้ชีวิตแบบว่าตอนเช้าตื่นมาล้างเครื่องไม่ใช่ตัวเราแบบมันเบื่อมากมันวนลูปอยู่งั้นครับลองไปกรุงเทพอีกรอบดีกว่าแล้วก็แบบไปเดินจตุจักรอะครับเฮ้ยพี่มีที่ขายของหรือเปล่าเราก็เลยแบบอยากทำเสื้อผ้ามันมีรุ่นพี่แบบทำแบรนด์เสื้อผ้าทำอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเห็นแบบเสื้อผ้าครับในหนังสือฝันเรือนอะไรสมัยก่อนมันจะมีแบบเสื้อผ้าที่เป็นวินเทจครับคุยกันที่บ้านว่าผมอยากเปิดร้านเสื้อผ้าผมก็เอาโปรเจกต์ไปคุยผมจะทำเสื้อแบรนด์นี้ชื่อรันจวนอะไรเงี้ยครับมีร้านอยู่ที่อยู่นั่นมอให้เราไปเซ้งอะไรครับผมก็แบบเซ้งเสื้อผ้าทำแบรนด์มาเรื่อยๆครับตอนเปิดร้านเสื้อผ้าครับก็ชื่อรันจวนใจเหมือนร้านอาหารเนี่ยครับก็ขายดีมากครับเราเริ่มลงหนังสือแล้วครับเริ่มหนังสือชีตเริ่มมีหนังสือไอซ์อะไรเงี้ยมาถ่ายที่ร้านแล้วครับด้วยเหตุการณ์การเมืองเมื่อปี52ครับมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจมัน drop ลงครับ แล้วเราจ่ายค่าที่ไม่ไหวเราก็เลยเลิกทำแบรนด์เสื้อผ้าครับก็เลยกลับบ้านมา อีกรอบนะครับ ก็พอกลับมาอยู่เพชรบุรีอะครับมันก็รู้สึกว่าเคว้งครับไม่รู้จะทำอะไร แล้วมีรุ่นพี่ครับเปิดร้านชื่อเกษมสุขครับเป็นร้านเหมือนแบบว่าเล่นสเก็ตหน้าร้านแล้วก็เป็นแบบร้านขายนมอะไรเงี้ยครับผมก็เลยอยากทำอาหารครับ จากห่างหายไปนานครับ ก็เลยแบบไปคุยกับรุ่นพี่ว่าผมอะขอพื้นที่ตรงนี้ได้ไหมขอขายสเต็กขายมันบดมีน้ำเกวี่อะไรเงี้ยผมอยากกินสเต็กที่มีน้ำเกวี่ซึ่งในเพชรบุรีมันยังไม่ค่อยมีครับก็เลยเริ่มแบบว่าคิดสูตรเริ่มศึกษาสูตรใน YouTube ครับมันบดกับน้ำเกวี่ครับเมื่อก่อนในเพชรบุรีครับมันแบบแทบไม่มีร้านไหนที่ขายเลยที่ถ้าเราอยากได้กินมันบดอ่ะเราก็ได้กินเนี่ย KFC อะไรเงี้ยครับเป็นซอสที่แบบมันเข้มข้นฝ่าที่มันไม่ได้เป็นซอสแป้งไงแล้วตัวมันผมก็แบบบดกับเนยโรยกลิ่นพริกไทยแบบที่มันเป็นพริกไทยดำสดๆนะครับมันก็เลยจะมีกลิ่นเฉพาะของมันนะครับพอเราขายไปครับคนก็เริ่มถามหาว่าอยากกินมันบดเริ่มแบบมี feedback ผมก็เริ่มรู้ตัวเองแล้วว่า พอทำอาหารอะมันก็แบบมีคนแบบยังติดตามอยู่อะไรเงี้ยแบบพอเจอหน้าก็แบบเฮ้ย ขายมันบดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบผมก็เลยแบบเริ่มทำอาหารแบบจริงจังครับเริ่มศึกษาแบบจริงจังครับเรา มีความรู้มากขึ้นครับเกี่ยวกับอาหารนะครับทีนี้เราก็ต้องมีแบบ ครัวที่ใหญ่กว่าเดิมแล้วผมก็เลยแบบว่า เหมือนแยกจากเกษมสุขออกมาเป็นแบรนด์ตัวเองครับชื่อแบรนด์ดักเบอร์เกอร์ครับเมนูชูก็เลยเป็นเบอร์เกอร์ครับที่แบบผมคิดสูตรขึ้นมาเองเป็นเบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์เนื้ออะไรครับ แล้วก็ผมก็ทำพวกนักเก็ตแล้วก็จะมีเมนูมันบดที่แบบว่ายังให้คนตามมาอยู่พอเราเปิดดักเบอร์เกอร์มาประมาณปีนะครับเราก็อยากมีหน้าร้านที่ใหญ่ขึ้นมีโต๊ะของตัวเองอยากขยายตลาดขึ้นมาเรื่อยๆครับก็เลยเปิด 612 Cafe ครับ 612 มาจากวันเกิดครับวันที่6เดือน12ตอนผมเปิด 612 ครับเริ่มศึกษาอาหารแบบจริงจังและเริ่มดูเชฟเริ่มจะมีเชฟแบบดังๆขึ้นมาแล้วผมรู้จักแบบเชฟแวนมาจากหนังสือชีตว่าเป็นเชฟที่เขียน เขียนสูตรอาหารลงหนังสือชีตอะแล้วแต่งตัวเท่ๆผมก็เลยแบบไปติดตามแกก็เลยเริ่มแบบทำอาหารแล้วก็แบบเหมือนแบบอธิบายอะอาหารแบบแกแล้วก็เริ่มแบบลง Facebook ครับแบบว่าถ่ายอาหารตัวเองลงโซเชียลแล้วอธิบายว่าซอสตัวนี้ทำยังไงอะไรประมาณนี้ครับก็เริ่มมีคนเห็นครับว่าผมทำอาหารแบบนี้คนก็แบบจะตามมากินผมจะทำแบบวันหนึ่งแบบ3จาน4จานคนก็แบบเฮ้ยมีซี่โครงนี้มีซี่โครง5จาน5โครงนะจองไว้ก่อนถึงจะได้กินอะไรเงี้ยซิกวันทัวร์ครับมันกำลังไปดีเลยครับคนเริ่มรู้จักเยอะแล้วครับด้วยตัวร้านมันจะหมดสัญญามีพี่คนหนึ่งครับเหมือนโทรมาว่าเอ้ยอยากไป เป็น head chef ไหมแล้วจะได้แบบไปเจอเชฟหนุ่มด้วยนะได้ไปเรียนกับแกนะเว้ยอะไรเงี้ยเดี๋ยวส่งไปเรียนกับแกเรียนเพิ่มอะไรเงี้ยซึ่งเราอยากได้เพิ่มอยู่แล้วครับเราก็เลยแบบเหมือนตัดสินใจไปอยู่ที่หนองคายครับ ผมก็ขับรถคลาสสิกไปอ่ะเป็นรถเบนซ์คลาสสิกเก่าๆอะครับทีนี้ผมก็เลยแบบเริ่มแบบเปิดใจกับอาหารใหม่ๆแล้วผมก็อยากชิมอาหารใหม่ๆขับรถไปแล้วพอถึงขอนแก่นนะครับก็จะมีร้านหม่ำอยู่ข้างทางที่อยู่ตรงสี่แยกครับบอกแฟนว่าเราแวะก่อนแวะไหมกินข้าวร้านนี้ก่อนก้อยดิบที่แบบใส่ขมอะไรเงี้ยผมก็แบบเปิดใจกินหมดเลยครับผมไปอยู่หนองคายครับเป็น head chef ร้านมาเดล่าครับ แล้วพี่ผู้จัดการอ่ะก็ส่งผมไปเรียนกับเชฟหนุ่มซาหมวยแอนซันนะครับที่อุดร เหมือนแบบอยู่กับเชฟหนุ่ม2วันแล้วก็มาทำที่ร้าน5วันเองครับเปิดไปไปมาๆครับพอไปอยู่กับเชฟหนุ่มอะครับเชฟหนุ่มก็จะสอนเรื่องการเข้าใจอาหารให้มากขึ้นนะครับสมมติเราทำอาหารจานหนึ่งเราพยายามจะสื่ออะไรออกมาสมมติว่าเราทำยำเนี่ยครับคนที่กินยำก็คือไม่อยากกินของอะไรที่เป็นหนักๆใช่ไหมครับมันก็คือต้องเบาครับเราต้องหั่นทุกอย่างให้บางทุกอย่างในจานต้องกินได้อะไรประมาณนี้ครับเรื่องรสชาติกับกลิ่นครับลิ้นเราอาจจะรับรสได้แบบว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเชฟหนุ่มบอกว่าจมูกเราอะได้กลิ่นอีกเป็นล้านกลิ่นเลยเรื่องการแบบอธิบายอาหารการจัดจานเราทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ทำไมถึงต้องทำแบบนี้อะไรครับแล้วเมื่อก่อนอะผมไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยครับผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเชฟหนุ่มเรื่องอาหารโบราณอะไรเงี้ยครับด้วยตัวร้านเขาก็อยากได้อาหารแบบโบราณด้วยอะไรเงี้ยครับคิดเมนูเองขึ้นมาเยอะครับเริ่มเป็นเมนูของตัวเองแล้วที่แบบว่าไม่ได้ดูมาจากตำราและเริ่มคิดเมนูใหม่คิดพริกแพงเครื่องแกงเองพริกแพงตัววัตถุดิบอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็เลยแบบมีแบบเป็นหมูย่างครับกับนมสดแล้วก็ซูวีตอนนั้นแบบกำลังแบบบ้าอุปกรณ์นะครับซูวีแล้วก็เอามะเขือเทศไปย่างไฟครับย่างไฟให้มีกลิ่นสโมกนะครับมาทำแจ่วกับปลาร้าแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบชีสานหมูย่างแจ่วบักเขืออะไรเงี้ยเหมือนเราอยู่ร้านมาเดล่าครับมาประมาณแบบปีครึ่งมั้งครับแล้วเหมือนแบบร้านอ่ะเขาจะลดต้นทุนนะครับค่าจ้างเชฟอะไรเงี้ยเขาจะใช้เชฟท้องถิ่นอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่ากลับเพชรบุรีครับกลับมาครับที่บ้านแฟนอ่ะเขาออกบูธตามงานมหกรรมสินค้าอยู่แล้วครับเป็นแบบว่างานประจำปีอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบว่ามาช่วยแกแบบทำยำเลยผมก็เอาสูตรนู้นสูตรนี้ไปปรับใช้อะไรเงี้ยเป็นหมูมะแขว่นนะครับเป็นหมูที่แบบว่าตัวซอสที่ผมคิดเองขึ้นมามาขายข้างร้านยำครับก็ขายโอเคเลยครับมันเป็นแต่ละจังหวัดอยู่แล้วครับมันก็เลยแบบมีคนรู้จักเราแต่ละจังหวัดแล้วก็ขายได้ประมาณแบบ 3-4 ปีเลยครับ แล้วพอแบบเหมือนขายได้มาสักพักหนึ่งภรรยาท้องครับก็เลยแบบเหมือนอยากเราจะปักหลักแบบว่าไม่มันออกไปขายข้างนอกไม่ไหวแล้วครับมันจะมีที่ข้างๆบ้านของแฟนนะครับมันเป็นป่ารกๆอยู่อะแม่แฟนก็บอกว่าไปถางป่าดิแล้วก็ทำร้านขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ได้มีทุนเยอะขนาดที่เราต้องซื้อโต๊ะใหม่อะไรเงี้ยครับผมก็แบบไปแบบขอโต๊ะแบบบ้านนู้นบ้านนี้มาแล้วเป็นของวินเทจที่ผมแบบเก็บไว้บ้างเอามาแต่งร้านเนี่ยครับซึ่งทำเลร้านนะครับมันไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่แล้วมันก็ไม่มีใครผ่านเลยครับมันอยู่ในหมู่บ้านแบบหมู่บ้านเลยครับที่มาของชื่อร้านรัญจวนใจอะครับมันคือร้านเสื้อผ้าเก่าของผมใช่ไหมที่ชื่อรัญจวนใจมันมาจากเนื้อเพลงของพี่ป๊อตนอยเนอร์ด็อกอะครับ เมื่อก่อนคนจะเรียกว่าโยรัญจวนใจอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยแบบอยากให้มันเป็นติดชื่อนี้อยู่ครับก็เลยชื่อร้านรัญจวนใจครับแล้วก็เข้ากับอาหารด้วยครับแบบว่ากลิ่นหอมรัญจวนใจอะไรประมาณนี้ครับตอนที่เปิดแรกๆครับผมก็อยากจะทำอาหารที่ผมอยากทำเหมือนตามแฟชั่นตอนนั้นนะครับที่แบบว่าข้าวหน้าเนื้อข้าวใหม่ๆผมก็เลยทำแบบข้าวหน้าเนื้อมาขายไม่ดีขายวันหนึ่ง ก็แบบขายได้แบบ 2-3 จานอะไรประมาณนี้ครับประกอบกับเรื่องเราทำราคาที่แบบว่ามันโดดไปจากท้องถิ่นนะครับเขาจะขายแบบกับข้าวกะเพราจานหนึ่งครับ40-50 บาทอะไรประมาณนี้ครับผมขายแบบตอนนั้น90 บาทเลยก็แบบ คือคนก็แบบว่าบ่นว่าแพงแล้วครับทีนี้เพื่อนเพื่อนทำเพจอาหารขึ้นมาแล้วก็มีคนในเพชรบุรีติดตามเยอะครับมันจะมีเมนูแรกๆของเราจะมีแบบข้าวหน้าเนื้อ6 โมงเช้าครับที่แบบว่าเหมือนเอา เนื้อล่องซี่โครงไปเพื่อจะไปซูวีเพื่อให้ได้เวลาที่มันต้องการนะครับแล้วก็ไปเซียกับเตาถ่านให้หอมอีกทีครับแล้วก็จะมีแบบข้าวผัดชะอำที่เป็นแบบเป็นข้าวแล้วก็จะมีแบบวัตถุดิบของเพชรบุรีครับอยู่รอบๆคล้ายๆข้าวคลุกกะปิครับมีเครื่องเยอะๆอย่างเงี้ยครับเขาก็ไปโปรโมทคนก็เริ่มรู้จักรัญจวนใจมากขึ้นครับทีนี้สารคดีเขาน่าจะเห็นมั้งครับเขาก็เลยขอเข้ามาถ่ายครับก็เลยเริ่มแบบมีคนเยอะเยอะแบบเยอะมากๆครับ ด้วยตัววัตถุดิบที่เราแบบเหมือนหามาจากที่อื่นนะครับมันเป็นวัตถุดิบที่ดีแหละครับแต่ว่ามันยากกับเราที่เราสต็อกสินค้าครับเราก็เลยเริ่มพลิกเพื่อจะหาวัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับพอพูดถึงเพชรบุรีคนจะคิดถึงแค่น้ำตาลโตนดขนมหม้อแกงจริงๆแล้วเพชรบุรีมันก็จะมีแบบจังหวัดที่แบบว่ามีทะเลด้วยครับแล้วก็มีภูเขาด้วยครับแล้วก็มีชาติพันธุ์ด้วยที่เป็นแบบกะเหรี่ยงมีลาวโซ่งมีอะไรเงี้ยในบนเขาก็จะมีผักมีพริกพานมีพริกกะเหรี่ยงอะไรครับเริ่มใช้ปลาท้องถิ่นเริ่มหาเนื้อที่เป็นเนื้อท้องถิ่นอะไรครับ มาใช้ในร้านนะครับเราก็เริ่มรู้เมนูท้องถิ่นเริ่มเอามาใช้ในร้านเมนูที่มันสูญหายไปแล้วคนที่คนไม่ทำแบบเมนูยากๆนะครับพอเราเปลี่ยนเราก็อยากรู้เรื่องอาหารมากขึ้นเริ่มมีเวลาว่างทำ demo อาหารมากขึ้นนะครับในตำราที่แบบว่าเชฟหนุ่มให้มาเป็นตำราแม่ครัวหัวป่าครับ แล้วก็เริ่มศึกษาอาหารท้องถิ่นหาแกงที่เป็นแกงเพชรบุรีจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำคู่กับตำราอาหารโบราณนะครับผมก็ศึกษาตามตำราใช่ไหมครับเป็นอาหารชาววังของหลายๆวังครับแล้วก็เอามา adapt โดยการใช้วัตถุดิบตัวเดิมแต่ว่าหน้าตาอาหารแล้วก็รสชาติแบบใหม่ครับเหมือนวัตถุดิบตัวเดิมเขาเหมือน fix มาแล้วครับว่าในแกงนี้อยากให้มีวัตถุดิบตัวนี้อยู่แค่เราเพิ่มเทคนิคอาหารเอาเทคนิคญี่ปุ่นเอาเทคนิคฝรั่งมา มาทำอาหารไทยแล้วใช้วัตถุดิบที่มันชูจากตัวเดิมครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยคงตัวตนของการเป็นอาหารชาววังอยู่ครับซึ่งเราเพิ่มเทคนิคอาหารแบบใหม่ในแบบเราเข้าไปแค่นั้นนะครับเมนูแรกๆที่ผมทำเลยมันก็จะเป็นเมนูแบบผมไม่เคยกินก่อนแล้วแบบเหมือนเนื้อเค็มต้มกะทิเองครับคือผมว่าจินตนาการภาพมันไม่ออกว่ามันคือรสชาติไหนเป็นตัวเนื้อแบบเอาเนื้อไปแดดเดียวแล้วก็มาต้มกับกะทิใส่น้ำตาลโตนดใส่หอมแดงอะไรเงี้ยคือหนังสือโบราณเขาจะไม่ได้เขียนแบบเป็นสูตรแบบเป๊ะๆครับซึ่งเราไม่ได้มาคำนวณเลยครับผมก็จินตนาการตัวของกะทิซึ่งมีรสชาติหวานเนื้อเค็มมีรสชาติเค็มมีความเผ็ดของพริกที่ลอยอยู่อะไรครับ เพราะว่าบางเมนูอะครับมันไม่มีใครทำขายเลยครับซึ่งเราไม่เคยกินเลยครับเราก็เลยแบบดีไซน์มันขึ้นมาแล้วก็คิดรสชาติมันขึ้นมาเลยครับแต่ว่าเราใช้วัตถุดิบที่เขาเขียนไว้ให้อะเป็นตัวตั้งครับพอทำ demo ทีก็จะแบบเรียกเพื่อนมาชิมอะไรครับเพื่อนก็บอกว่าก็โอเคนะเป็นแบบรสชาติแบบแปลกออกไปอะไรครับส่วนมากเมนูที่มีเขียนอยู่ในหนังสือจะมาจากยุคร.5หมดครับซึ่งมีเจ้าจอมเยอะใช่ไหมครับเขาก็จะเหมือนแบบว่าเป็น MasterChef แข่งกันในวังครับเหมือนแบบต้มเค็มแล้วก็เหมือนมีเป็นของเจ้าจอมของอันนี้ที่แบบว่าขึ้นชื่อของแต่ละวังอะครับผมก็เอามาใช้อะครับตอนนั้นผมว่าจะขายเป็นสำรับอะครับก็เลยเอาสำรับอะลง Facebook เพื่อเปิดจองครับคือวันหนึ่งผมก็จะแบบเปิด2ช่วงเที่ยงรอบหนึ่ง5โต๊ะเย็นรอบหนึ่ง5โต๊ะครับคนก็เริ่มจองเข้ามาแล้วครับเมนูแรกๆก็จะมีแบบในสำรับก็จะมีเนื้อเค็มต้มกะทิจ่อแล้งที่เป็นแกงทางใต้ครับมีหมูกับแจ่วด้านของเพชรบุรีครับเราก็เล่าเรื่อง story ของอาหารของแต่ละจานนะครับสำรับหนึ่งก็จะมีประมาณสัก7จาน8จานนะครับรวมของหวานด้วยอะไรครับ แรกๆก็คนไม่เข้าใจอยู่ครับก็ยังแบบไม่จองครับพอคนมาลองมากินก็รสชาติก็แบบว่าแปลกบางเมนูเขาไม่เคยกินเลยบางเมนูเป็นเมนูในตอนเด็กๆเคยยายเคยทำให้กินนะครับเขาก็เลยชอบกันนี่ครับ เราน่าจะแบบไม่มาถูกทางแล้วว่ะอะไรเงี้ยแบบก็เลยแบบทำเมนูเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับตอนเราทำสำรับแรกครับเราก็ทำแบบซีซั่นละ3เดือนเราก็คิดเมนูขึ้นมาของแต่ละฤดูอย่างเงี้ยครับพอเราทำมากขึ้นลูกค้าก็แบบว่าอยากกินเมนูเก่าด้วยเมนูใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็เลยเพิ่มรายอาหารที่เป็นแบบว่า à la carte เข้าไปครับร้านรัญจวนใจปีนี้ก็ดำเนินมาถึงปีที่ประมาณปีที่5แล้วครับ ร้านเนี้ยที่เปิดมาก็แบบว่าอยากที่ให้คนที่แบบว่าอยากกินผมจริงๆอ่ะ มากินไงแบบว่าแบบไม่ใช่คนที่วิ่งผ่านไปแบบเฮ้ยร้านนี้เปิดใหม่ แวะไปกินไว้อะไรเงี้ยลูกค้าผมก็เลยเป็นลูกค้าผมเลยโชคดีที่ว่าเรามีลูกค้าที่แบบลูกค้าจริงๆถึงมันจะแบบไม่ได้เยอะมากแบบแต่แบบมันก็เป็นอาหารที่ผมอยากจะทำให้กินนะครับความสำเร็จของร้านก็คือผมเห็นคนที่แบบว่าเข้าใจอาหารผมอ่ะเหมือนมีคนรู้จักวัตถุดิบของเพชรบุรีมากขึ้นนะครับได้ชูวัตถุดิบของเพชรบุรีได้ชูอาหารตัวที่อาจไม่มีคนรู้จักเนี่ยครับมันจะมี story อยู่ในตัวมันอยู่แล้วครับเอา story นั้นมาเล่าผ่านอาหารให้ทุกคนฟังครับพอลูกค้าได้รับ story ที่ผมสื่อสารผ่านอาหารลงไปครับทำให้ลูกค้ากินอาหารได้อย่างมีความสุขครับนั่นก็คือทุกอย่างที่ผมต้องการแล้วล่ะครับ